าพี่น้องมามโลก,กาโลก,กาพี่น้องก,กาบมมีนม้ำลกกุกสบายลุกบาเด้งนะลุกแล้แม่บมาเร่งอีลก,กาถึงวิธีพี่น้องเออแคตสอบตกต่ำๆหน่อยนึงเออแคตสอบต่ำลงมือเบอร์หนึ่งนี่ข้าวมาดิเอ่อกาบมมีน้ำลกสบายพี่นอ้องนาาแสงนีง่สบายกว่าหน้าปี ก็ควรจะว่ายนี่งบ่บายชาวนาเนาะบายสบายสบายกว่ามี่น้ำเนาะแต่มันแบบมันมันมันบ่อขาดอ่ะนะมันบ่กขาดโลกโก้าาเานาะตาบ้านเอาเนา้อทำแบบหน้าขาดแบบบนนี้เนินธรรมชาติเลยเนาะ

แบบเรื่องแห่งเขาเห็ดไทไฟมเนเนาะแบบเป็นลออยู่ทางหน้าน้ํเหมือนี่ยห้ามันชุกเลยครับมันกับเขากันดึงมาเป็นแผ่นเป็นแผ่นไหลไหไหลไขึ้นหล่เลยหน้าหน้านี่หน้าไแพน้้เอยเอ้ยหน้าเออหน้ามือมีเนี่ยีเขาเห็ดแผ่แ้อนกันชุกเนาะเกี่ยวให้เขาลงนะมันหดย่าเกี่ยวเขาแบบมันกระดึงมาเป็นแผ่นเป็นแผ่นไหลขึนไหลขึ้นจัก มันเวลามันเดียวน้ําเจ้ามันจะมีโตโตเวลามันพูเข้า <coughs> โพมมันโพมมันนี่แหละโพมของน้ำนี่นะก้าพี่ยกเข้าก้าลยโพมเาันใส่ดิใส่ดีก็เอาโคมมากน้าให้มันประยดกันเลเปียอะไรเขาเอาออนอันในมันาวลกเอากรโปไว้โปไว้จนมันออกลอกะไรออกลอกอะไราปเขาก็มีขีดแงกออกใช้งอกระจอกงอกระจอก วางไว้วางไว้ป้าป้ามันไม่ได้ปลูกเสีดินปลูกลอยน้ำคือจะเบาหน่อยเลยเนี่าเขาเห็ดเป็นผานผานเลนเลนอวมเลยเนี่ยมีปบันนั่นนะเขาก็ไปขีดใส่จอกหลันด่านเนี่ยพรมแล้วเขาตัดเป็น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 เพียงเป็นพียงไเพียงมันเด้เพียงละเหงาเพียงละเหงาแล้วก็ไปซ้ำไว้ได้ดูเด้งเห็ดพูเขาว่าผักอะไผักผักงามผัก

เด้อว่าจทาติดตรงเด้อมัดกาเด้อนะอ้ยมากี้บัวลกากระงากงมยอดเลยฮมัดกาโมเดนโลกาโปเ็นโอ้ยครับต้ีต้ีอันนี้โลกาเป็นสี่เงละสามร้อยไปแล้วโลเอาเงินหนึ่งแล้ว พวกเอาเงินน es, ี่มึมึงมุกมเดงมัดธไมุกมเดงเจ้าเอามัดท่าไรมัดจักพันกาเจ้าเอานี่มัดละเซน้งมัดลเซ้ไาเ้าอะเอุกินี่ไม่เห็นมันเห็นเลออตายเลม่เห็นอ้ายอยู่แต่มุมกั

หกวินาทีเดวียเอาไปรอดแปดนาทีโฆษณาจังเข่าลายโฆษณาจังเข่าลายโฆษณาบวเขาม่ได้เงินได้แปดนาทีเป็นบอกริดหน้าแปดนาทีโฆษณาเข่าสามตอนโอ้เอาละแรงเงินเงินละหาลเหรียญก ตามลายลายคือบักเจ้าผมเอาเอา,เอาใส่ของอูดิงพรติดามลายลายคือบักโอ้เยเลินอะไรทีหัเซนบาทหูบุรีเงินบาทตื่ถตื่อลางคันนเงินเล็นน้อยหรอก ได้เงินจุเงินเดือนหนึ่งเขาทรายเรียนสี่ห้าหอด8วินาทีสี่หอดแปวินาที 8, ทเ,เด้อเด้อปักห้องพลงนะคะเัีาาเลงไม่รุนเพลงยัง,งกยังกินตัวไอ้นี่เปิดัวกอนบ้านคุกแรงบานคุกแรงเด้อเด้ๆ เกดวินาทีหาิบปายหาชิมหาหาชิมพก